สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับผม วันที่วันอาทิตย์ที่ เก้านะครับ อ่าเก้า วันที่เก้ามิ มิถุนายนนะครับ ตอนนี้หกหกหกโมงครึ่งแล้วนะครับ ผมจบงานแล้วแล้วนะครับ กลับบ้านเร็วนะครับวันนี้ ตอนนี้ทำไม่ได้สิบสี่โอ ออเดอร์นะครับ รวมเป็นเงินก็หก หกร้อยสามสิบแปดบาทครับ มีงานไกลไปส่งในไปส่งไอในในไอ ในเมืองนะครับ งานหนึ่ง เดี๋ยวผมจะทำอีไออีกคลิปหนึ่งนะครับ ให้ดูครับ ตอนนี้ดูสภาพบรรยากาศรอบๆผม ไอที่ป่ายางนะครับ จบงานแล้วครับ ดวงอาทิตย์ยังยังไม่ทันตกนะครับ เห็นไหม ดวงอาทิตย์ยังไม่ทันตกนะครับ ลูกลูกค้าบ้านอยู่ข้างในข้างในป่ายางครับ ดูข้างนอกไม่มีอะไรครับ ดูข้างในโอ้ อลังการมากเลยครับ บ้าน สวยงามมากเลยครับ วันนี้สิบสิบโอสิบโอเอ่อ ออเดอร์นะครับวันนี้ มีงานแถว บ้านเคียนป่าโคชีพครับ แล้วก็บ้านอ่าแล้วก็ ป่าสักครับแค่นั้นครับเวียนเวียนอยู่แถวๆนั้นครับ ก็มีบ้านบ้านพลครับ ออเดอร์สุดท้ายมาส่งไอ้พิซซ่าเมื่อกี้นะครับ ค่าพิซซ่าก็สี่ร้อยอ่าอ่าสิบสองบาทครับ รวมไอ้ รวมส่งนะครับ ดูสภาพบรรยากาศครับ ลมกำลังพัดอยู่ครับตอนนี้ เย็นๆครับ ผมเตรียมตัวไอ้จะกลับบ้านแล้วครับพอพอพอแล้วครับวันนี้ ขอบคุณครับ เจอกันในคลิปไอ้คลิปยาวนะครับผม สวัสดีครับ วิ่งสองวันนะครับวันนี้ ก็รวมประมาณพันพันสี่นะครับ พันสี่ร้อยบาทครับ ประมาณพันห้าครับได้ได้ได้นะครับวันนี้ สองวันครับวันอาทิตย์กับวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ ขอบคุณครับ